เวลาใส่ข้าวตัวแล้วมันมันก็ไม่ยาวหรอก คุณเธอ ใส่ข้าวตัวเลยมันไม่ยาวหรอก
สร้อยคอตัวมันไม่ยาว
ไม้มันใส่ใส่ข้าวตัวตึงเป็น ปากมันไม่ถูกตามใช่
ไม่ต้องโซ่ ให้แกกลับไปก่อนเลยแกโทรตาม
เดี๋ยวเธอเดินกลับใช่ไหม
ให้แกเดินกลับ
เดินกลับกู
พอพอแกโทรมาถึงเราไปเอากุญแจรถ ซึ่งไอ้แก ไปต้องแกแกโน่แกคิวรถท่องเที่ยวแกรัดซะ ไม่สวยแก
เออนั่นเสื้อคนเก๋นะ ตัวสวยๆเธอไม่เอา
ไม่เอาไม่อยากแล้ว
ไหนอะตัวสวยๆโอ้โห
ตัวนี้แหละสวย
มันใส่แกมันทุกอ่ะ
มันช่วยเป๊ะๆเออ
ตลาดเกษตร ตลาดเช้า ตลาดไหวสิบโมง
ตัวนี้มันเปลี่ยนเกินไปนะ ซื้อไปแล้วไม่กล้าโชว์
เขายังเลือกกันไม่ได้
มันไม่มีแขนยาวเลยอ่ะ
เอาแค่ไปต่อ
ก็มีแขนยาว
จริงๆอ่ะที่ชอบตัวก็คือตัวนี้
ชอบมันมาเลย เอาไป มา ปลาตัวนี้สวยปะ
ไหน
ที่ต้นเลือกอะไรเดี๋ยว
เออที่เรื่องมันก็ช่วยอยู่
ก็ไม่เอา
เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ไม่เป็น
ไปอยู่บ้าน
เออ ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวก็ได้
ไปเที่ยวเนี่ยเพราะว่าไอเนี่ยจะเป็นเด็กยุคเก้าสิบมันจะชอบมีตรงนี้
เออ สวย
เก้าศูนย์
ไม่ติดสุกปรกใช่ไหม
เรามองทำไม
เมื่อว่าขาเยืนเหนือว่าขาเอาไปเลยสิบตัวแถมตัวหนึ่ง
จริงอ่ะ
พูดเอง
ไม่อยากเอา เอ็กซ์ แอล ไปอะไรตอนนี้มันตัวมันใหญ่เกินเวลาใส่กับขาสั้นนะจะไปใส่กับขายาวมันต้องใส่กางเกงตัวใหญ่ๆนะ
ขาก็ยาวอยู่แล้วอ่ะ
ตัวนี้ไม่สวยเหรอ เอ็นแฟนไม่ช่วยเหรอ
ก็สวย
เอามันช่วยไหม
ช่วย
เออ
ว่าไปเอาไป
เนี่ยแขนเสื้อเหมือนกันเลยเห็นไหมตัวนี้ แต่มันเป็นสีดำเท่านั้นแหละ
เออ สีดำมันก็ช่วยอยู่
First you must
พอใส่เซ็ตแค่นเต็มไหมนี่ โอ้นี่ได้แค่นปันนี้ได้ โอเคอยู่
ลองวัดได้
ใส่ได้ไม่ต้องว่าใส่ได้
ไปเร็ว
แค่ดูก็รู้แล้วว่าใส่ได้ใส่ได้หมด
วัดข้างหลังหน่อย
เพราะมันใส่ทางหัวแล้วมันก็ลงมาที่ตัว
วัดไหล่วัดไหล่ว่าไหล่มันยาวขนาดไหน
ใส่ได้เวลาเข้าตัวอะไรมันก็สั้นขึ้นไปอีกหนึ่ง
ใส่ได้ พอเข้าตัวแล้วมันก็หลุดลงมาที่ตาตุ่ม กลายเป็นเรดเรด เห็นไหมนี่ให้มาด้วย มาใส่ได้เยอะตอนนี้
เออใส่ได้
เออ ได้แล้ว
ซื้อสามแถมหนึ่งใช่ไหม
ไม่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 เขาบอกไม่ได้
ซื้อสิบ ซื้อสิบ ซื้อสิบแถมหนึ่งพ่อค้าบอก พ่อค้าไม่คิดค่าเลือกนานก็ดีเท่าไหร่แล้วถ้าเขาบอกว่า
เขาบอกซื้อสาม
เลือกนานเกิน
ซื้อสามแถมแขนเสื้ออีกตัวหนึ่ง
ได้เป็นตัวหนึ่ง
ไม่เขาก็ได้
เจเจจะตึกเข้าห้องน้ำห้องน้ำร้อยไหม
ห้องน้ำสะอาด
เออ ก็เข้าไปมีที่หนังนั่นวะร้อย
ไม่ชอบอีตรงว่ามันใส่สบายแล้วมันก็ไม่ต้องรีดด้วย เหมาะสำหรับผู้ชายรีบๆอย่างเราไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
พูดอย่างนี้ก็ไม่รีบ
ไม่ต้องซักด้วยไม่ต้องรีด
ไม่ต้องซักได้ไงไม่ต้องซัก
ไม่ใช่เกาหลีแน่
ผมว่ามันไม่ต้องรีบ เหมาะกับผู้ชายแบบรีบๆอย่างเรา
เหมาะกับผู้ชายแบบตัวรีบอย่างเรา ลมดีลมดี เนี่ย
เออที่ร้าน ที่ร้าน
มันจะมีสองหรอก แล้วเราก็
ย่าเปล่านู่น
ได้สิ่งที่ต้องการแล้วเราก็จะกลับอ่ะ
โอ้นี่ชุดเอี้ยมเนี่ย ก็ยังต้องการอยู่แต่ว่า ไม่มีเวลาเลือกเลย
เนี่ย ให้ไปดู
ขายเท่าไหร่
รู้เหมือนกัน
ป้ายเท่าไหร่ ติดป้ายอยู่เท่าไหร่ เพราะเขาไม่ได้บอก
ครับ อืมตัวนี้ก็สวยอยู่
ใช่มันจะโชว์มันจะปิดข้างหลังไงเนี่ย มันจะปิดอย่างเงี้ย
มันจะเสื้อหนาว เขาเลือกกันสองคน ตลาด
โอ้บ้าใครเดินไปนู่นแล้วนู่น
<laughs> ฝั่งนี้ก็จะขายเสื้อผ้าเป็นตลาด มือสอง แล้วก็มีมือหนึ่งด้วยแหละ ต้นมาข้างหลัง แล้วฝั่งขวานี่ก็จะเป็น ขายของสดพวกผักผลไม้ อาหารสด กับข้าว มีของกินตอนเช้าด้วย อาหารเช้า